ปวดแขนจัง มาฟันต้นไม้ออกจากขอบสระ โอ้ ร้อนก็ร้อน เอาสักตึก ตึก ไม้ก็โคตรเหนียวเลย หยาบคัก ต้นไม้เป็นประโยชน์ ฟันเลย ฟันเลย ต้นไม้เอาไว้แค่หลวงตา ต้นอะไรเนี่ย ปวดแขนเลยตั้งแต่เช้ามาแล้วเนี่ย หมดแรงแล้ว บ่าย 2 แล้ว จะเลิกงาน กว่าจะได้เงินเขา เหงื่อก้นกูออกหมดแล้ว แข็งจังวะ แข็งแรงจังวะ บุ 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 เอาให้เตียน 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 ใช้เลื่อยยนต์มันไม่เร้าใจ อ้าว มันต้องฟันอย่างนี้มันถึงจะแข็งแรง ออกกำลังกายไปด้วย กล้ามเลย เย็นมานี่กล้ามเป็นมัดแล้วเนี่ย ขาด ขาดแล้ว ว้า สุดยอด ความเหนื่อย โอ้ ตุเหนื่อยเลย ได้เยอะแล้วเนี่ย ล้มระเนระนาดไปแล้ว กา เหงื่อ ขอบคุณครับ